ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้มาชมว่าว
เริ่มว่าวที่สองนะครับ
อีพีสองนะครับ หลังจากที่
จาก ที่
ไป ขึ้นว่าวอี
ว่าว
พี ที่แล้วนะครับ
พีแรก
มาชมกันเลยครับ
โอเคครับมาดูกันเลยครับ
ไป
นะครับตอนนี้ก็
นี่ครับ ก็ลมแรงมากเลยนะครับ
ใช่ครับตอนนี้ก็คือว่าว
ตรงหัวแล้วครับ
เมื่อกี้ถ้ามีมืออะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้ว่าวมันตรงหัวครับ ใช่ครับ
แต่มองไม่ค่อยชัดนะครับผมไปนะครับ
เพราะผมได้แรงบันดาลใจมาจากพี่นนท์โดยตรงเลยนะครับ
ใช่ครับคุณเราเป็น
กับลุงกรครับ
กับลุงกรครับ
นะครับ นะครับทุกคน มาดูกันนะครับ
แล้วว่าว่าเราแข่งได้ไหม ว่านี่แข็งได้เลยนะครับ
นะครับไปนั่งตรงนู้นดีกว่าครับไปนั่งที่ร่มกัน
ปล่อยอารมณ์ปล่อยอารมณ์ ไปนั่งที่ร่มกันก่อนนะครับ
ไปนะครับเดี๋ยวพวกผมไปนั่งไปแล้วคนเล่นว่าวลองเดินมาเผื่อได้นะครับ
เร็ว เร็วครับไปนั่งที่ร่มกันก่อนนะครับแดดร้อนมากเลยนะครับ นี่ขอกราบอภัยด้วยนะครับ
ตอนนี้ว่าว ไว มากเลย
นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เขา ที่เขาชอบมาเล่นว่าวกันนะครับนี่ก็คือทุ่งนาข้างๆนะครับ
แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยน่าว่าว
แล้วก็เลี้ยงวัว
โอ้ย
ครับ
ด้วยนะครับ
ไม่ใช่ทุ่งนาสิครับขอไปนะครับขอไป
ทุ่งหญ้าครับ
เป็น ทุ่งหญ้าแถวๆข้างสนามบินนะครับเป็นสนามบินเก่าที่เล่นว่าวครับ
ที่จังหวัดยะลาอำเภอเบตงครับ
ใช่ครับ ที่วิ่งด้วยนะครับ
ใช่ครับที่นี้
ที่ออกกำลังกายด้วย
จังหวัดยะลาอำเภอเบตง
ตำบลยะลม
มาเล่นว่าวกันได้นะครับ ทุกคน ทุกคนสามารถเล่นว่าวสามารถมาเล่นว่าวกันได้นะครับ
ใช่ครับ
ตำบลยะลมนะครับ
ใช่ครับ
อยู่ตำบลยะลมนะครับ จังหวัดยะลาอำเภอเบตง นะครับ ก็ วันนี้นะครับเล่นว่าวแบบชิวๆครับสไตล์บ้านๆลูกทุ่งครับ
มัน
เนี่ยว่าวมันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ มันลำเล็กมาก
เพราะว่ามัน
ไหนยิ้มหน่อยยิ้มให้แฟนแฟน ยิ้มให้แฟนคลับหน่อย โอเค ครับทุกคนก็มีอารมณ์บรรยากาศดีนะครับไม่มีใครมีพิษมีภัยอะไรกันนะครับ
แต่ว่าวจะตกนะครับ เพราะว่ามันตกตรงหัวครับ
ผมให้ดูหน้าผมด้วยนะครับ ทุกคนคือ แบบว่าว่าวที่ชอบไปหล่นบ่อยที่สุดนะครับทุกคนน่าจะถามหานะครับว่าว่าวตรงไหนที่พวกเราเล่นแล้วก็ไปตกบ่อยที่สุดนะครับถ้าไม่ถามก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่ครับเห็นป่าตรงนู้นไหมเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดู นั่นนะครับ
ตกเยอะมากเลยครับว่าวผมก็ตกครับ
ป่าตรงนั้นนะครับ ว่าวตกโคตรเยอะเลยว่าวผมก็เคยตกครับ
ใช่ครับ ว่าวแข็งนะครับ
ดูดิบ้าบ้าให้เราดูด้วย
ถ้าพวกผมพูดอะไรที่ แฟน ที่พวกผมพูดอะไรที่แฟนคลับแล้วว่าคนที่ดูพวกผมไม่ชอบก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าพวกผมตั้งใจลงคลิปนะครับครับถ้าพวกผมแหลง แหลงไม่รู้เรื่องหรือว่าแหลงไม่เข้าหูหูไม่เข้า ตาตาอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับไปนะครับไปเล่นกันต่อเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะมาดูคนเล่นบอลนะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้า ถ้าเขา เล่นบอลได้ดีนะครับผมก็จะว่าจะถ่ายคลิปนี้ครับ แล้วก็นะเพื่อนๆ ถ้ามีข้อผิดพลาดหรือว่านิ้วอะไรมาบังก็ขอโทษด้วยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะบอกอีกที่หนึ่งที่ตกบ่อย จะเป็นข้างนี้เลยครับ โอ้ยทุกคนน่าจะไม่เห็นนะเดี๋ยวผมมองมุมเดิมดีกว่า นี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ครับ
นี่แหละครับ นี่ก็เป็นคุณลุงที่มาขับรถครับเขามา
ใช่ครับขับรถออกกำลัง
น่าจะมาขับรถเที่ยวนะครับ แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศทุ่งหญ้านะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
สวยงามนะ
ทางที่ว่าวตกบ่อยที่สุดเลยนะครับ นี่ครับ
ทางนี้นะครับแบบที่เขาแข่ง
ว่าวผมตกด้วยนะครับ
ที่
นะครับ
ที่พี่เขาตัดเชือกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตัดเชือกว่าวตกในป่าเลยนะครับ
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดข้อผิดพลาดผมบอกหลายครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอสลับกล้องกับเพื่อนไปหนึ่งนะครับ
ครับ
วันนี้นะครับผมก็จะถ่ายคนดูที่เล่นว่าวนะครับ
อุ้ย คนมันตรงหัวเลยว่ามา
ไป ชมกันเลยนะครับ
ยิ้มให้ดูหน่อยครับ
ถ่ายที่ว่าวหน่อยครับถ่ายที่ว่าวเยอะๆหน่อยเพราะเกม
ว่าวมันอาจจะมองไม่ชัดนะครับ
นี่แหละครับว่าว
เพราะว่า
ผมต้องซูม
ถ่ายที่พวกเราด้วย
มันกล้องเบอร์นะครับ
มาใหญ่มาทำท่าสิ
นี่นะครับ ของที่เล่นว่าวนะครับ
ไปแล้ว ไป
ที่เล่นว่าวนะครับ เขาสลับกันเล่นว่าวนะครับ
เอ้ยถ้ามี
สลับกล้องก่อนนะครับ
ครับ
สลับกล้องก่อนนะครับ
ถ้ามีนิ้วมาบังอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ
อันนี้ที่พวกผมบอกหลายครั้งเพราะว่าพวกผมกลัวว่า คนดูน่าจะแบบไม่ชอบพวกผมอะครับ
ไม่ขึ้นฟีด
ไม่ชอบพวกผมแล้วก็ไม่อยากกดใจให้พวกผม พวกผมก็ไม่รู้จะ
ทำยังไงแล้วครับ
ทำยังไงครับแล้วแล้วครับให้คนกด
ทุกคนครับเสียงปีศาจครับ
ไลค์ กดติดตาม นะครับ
เสียงปีศาจนะครับ
นะครับ
ผมอยากให้มันผมอยากให้ทุกคนอะกดไลค์กดติดตามให้พวกผมเยอะๆนะครับเพราะว่าพวกผมเพิ่งทำคลิปได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับ
ประมาณสี่เอ้ย
พวกผมขอเลยครับให้คลิปนี้ขึ้นฟีดครับเพราะว่า พวกเราก็ไม่เคยขึ้นฟีดเลยครับพวกผมอยากเป็นเด็กที่ดังมั่งครับ
คนดังครับ
ไม่เคยเป็นคนดังอะไรเลยครับอยากเป็นมั่งครับครับ
เดี๋ยวนะครับ
แล้วก็นะครับ มาดูว่าวันต่อเลยครับ
ว่าเรารู้ไหม
กดใจถึงแสนเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ถึงแสนก็ไม่เป็นไรครับขอให้ถึงหลักร้อย
ขอถึงหลักร้อยก็ได้ครับ
โอ้โหเพื่อนผมอารมณ์ดีทุกคนเลยนะครับ นี่ดูตาของเพื่อนผมนี่คนน่ารักจริงนะครับทุกคน ขอให้คลิปนี้ถึง หนึ่งพันหัวใจนะครับ
เท่าไหร่ก็ได้ครับแต่
เดี๋ยวทุกคนลองดูเชือกนะไหนเพื่อนเอาเชือกมาให้ทุกคนดูหน่อย
ขอ
นะครับเสียงดังมากเลยนะครับดึงด้วยนะครับ
ทุกคนน่าจะไม่เห็นเชือกทุกคน
ทุกคนน่าจะเห็นไม่เห็นเชือกนะครับเพราะเชือกเล็กกลนะครับ
นี่ทุกคน
นี่ครับเชือกสีขาวนะครับ
นี่เป็นตัวเชือกนะ
แล้วก็ว่าวกำลังผ่าหัวนะครับ
ทุกคนตอนนี้โทรศัพท์พวกเราเริ่มร้อนแล้วครับ
พอเรามานั่งที่ตรงพักตรงนี้นะครับ
ผมขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ
เดี๋ยวครับยังไม่จบก่อน
เพื่อนผมพูดผิด
จบไม่จบจบไม่จบหยอกหยอกครับยังมีอีกนะครับทุกคนไม่ต้องเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปพวกผมไปก่อนนะครับ
พวก
นะครับเดี๋ยวขอเงียบสักพักก่อนนะครับ
ผมหยอก พวกผมหยอกเล่นนะครับ สำหรับวัน
สำหรับวันนี้นะครับที่เพื่อนผมจะพูดเมื่อกี้สำหรับวันนี้ทุกคนก็เล่นได้อย่างดีมากนะครับ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
เฮ้